ผัดดอกหอมเครื่องในไก่ โอ้ควันขโมงเลยแม่ครัวหัวป่าวันนี้ อันนี้อะไรตับไก่เหรอ
ตับไก่
ตับไก่ โหหอมจังเลยใส่น้ำปลายัง
ยัง เดี๋ยว
อันนี้เขาเรียกอะไรรวนมันก่อนเหรอ
ตัวให้มันสุกแล้วก็ใส่น้ำมันแต่ต้องเอาน้ำทิ้งก่อนเพราะน้ำจากตับมันจะออกมา
รวน อ๋อรวนให้น้ำในตับนี้ออกมาก่อน
นี่แห้งแล้ว มัน
แล้วก็มาใส่น้ำมันอีกทีหนึ่ง
แล้วพอสุกได้ที่ก็ใส่ ดอกหอม
พอสุกได้ที่ก็ใส่หอมก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วปรุงรส
ใส่เครื่องปรุง
อ่า
แต่ไม่ได้ยังไม่ได้
อ่ะ ยังไม่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวอีกหน่อยสุกๆหน่อยตัด
อีกนานไหม
ไม่นานก็ได้
เดี๋ยว อันนี้คือดอกหอม
ดอกหอม
เราทำไงให้มันสะอาด
ก็ไปแช่น้ำแต่แช่ทั้ง ไม่ต้องหั่นแช่ทั้งต้น
แช่ทั้งต้นแล้วก็มาหั่นทีหลัง
มาหั่นทีหลัง ไม่งั้นมันจะเป็นน้ำอมน้ำ
อ๋อไม่งั้นมันจะอมน้ำที่เป็นเทคนิค ไม่งั้นผักที่จะอมน้ำเลย
พอผัดมาก็น้ำเยอะ
พอผัดมันน้ำเต็ม
ไม่น่ากิน
อ๋ออ่ะ ได้ยังได้ยังเนาะ ได้ยังได้ยัง
ใส่ดอกหอม ดอกหอม
ใส่ดอกหอม ครับ ใส่ดอกหอมลงไปสีเขียวสดใสน่ากินแล้ว
แล้วก็ใส่เครื่องปรุง
ใส่เครื่องปรุง นี่ก็ใส่ซอสหอย
น้ำปลา
น้ำปลา
แล้วก็ ซอสเห็ดหอม
แล้วอะไร
ซอสเห็ดหอม
ซอสเห็ดหอมไม่หอมชื่นใจ ตอนนี้ยังไม่หอม มีควันขึ้นมาก่อน นะครับบ้านเราก็ทำอาหารจาก ภาชนะก็คือหม้อนะครับ
พูดเลยเอาเนี่ย
กระทะก็มีค่ะแต่ว่าไม่ใช้
ใช้บางทีไม่ใช่ไม่ใช้
อ๋อบางครั้งก็ใช้บางครั้งก็ไม่ใช้
ใส่น้ำตาลแล้วนะคะ ไม่ใช่แล้วรีบๆไงไม่ต้องมาล้าง
อ๋อแม่ครัวบอกว่าใช้ง่ายสะดวก
มันมีเด็กเล็กไงมันก็เลยต้องมาล้าง
เดือดแล้วเดือดแล้ว หอมยัง เริ่มมีกลิ่นหอมว้าว น้ำตาลใช่ไหม
หน่อยนึงไม่เอา
อ๋อใส่คนอร์นิดนึง
นิดนึงไม่เยอะ ไม่ใส่เยอะแล้วก็ใส่พริกไทย
ใส่พริกไทยด้วย เพื่ออะไร
มันหอมหอมพริกไทยอร่อย
ให้หอมพริกไทยตัดคาวของตับเหรอ
นี่ ข้าวของตับ
อ๋อ
ไม่ได้ใส่เยอะนะ
ไม่ได้ใส่เยอะนิดนึง ลูกก็เล่นอยู่ในบ้านแม่ก็ทำกับข้าว ป๊าก็ถ่ายบันทึกภาพให้ท่านผู้ชมได้ชมในรายการ Big แอ๊ด โอ้น่ากินแล้วอ่ะ
แล้วก็ใส่กระเทียมเจียว
โอ้กลิ่นหอมแล้วไหนกระเทียมเจียวด้วยเหรอครับ
ไม่ได้ใส่ดี
โอ้ อันนี้ก็คือ เมนูผัดตับไก่กับดอกหอม เมนูอาหารเย็นนะครับ รสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาชิมกันแล้วก็แต่ว่าบรรยากาศกลิ่นหอมมากๆทีเดียว นะครับเมนูแบบนี้ก็สามารถทำเองได้ที่บ้าน ไม่ยากนะครับ ตับไก่ก็ซื้อมาจากห้างใกล้ๆบ้านก็ได้ ดอกหอมก็ตลาดใกล้ๆบ้านนี่เองนะครับ สีสัน สวย